เปลวไฟความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถูกเปิดเผยกลางบ้าน ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวลูกสะใภ้ตบหน้าแม่สามีต่อหน้าทุกคน หัวใจแตกสลายแต่เหตุผลเบื้องหลังทำให้ทั้งบ้านถึงกับช็อก ชี้มือไปทางขวาความลับนี้ซ่อนอะไรไว้และทำไมแม่สามีถึงร้องไห้ไม่หยุด กล้องถ่ายภาพยนตร์ดูจนจบแล้วคุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในบ่ายวันหนึ่ง ลมอ่อนพัดผ่านสวนดอกไม้หลังบ้าน กลิ่นดอกมะลิหอมอบอวลไปทั่วอากาศ แสงแดดส่องลอดต้นไม้ใหญ่ กระทบกับระเบียงไม้เก่าที่ส่งเสียงเอ็ดอาร์ตเบาๆแม่สามียืนอยู่กลางลาน สายตาจับจ้องลูกสะใภ้ด้วยความโกรธ เสียงนกร้องจ้าจ้ากลับกลายเป็นความเงียบงันที่กดดัน หัวใจของลูกสะใภ้เต้นแรง มือของเธอสั่นเล็กน้อย แม่สามีเริ่มกล่าวหาด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว คำพูดแต่ละคำเหมือนกรีดลึกเข้าไปในใจ ลูกสะใภ้กัดริมฝีปาก น้ำตาคลอเบ้า แต่ดวงตายังคงมุ่งมั่นและสั่นสะท้านด้วยความจริงที่อยากเปิดเผย ทันใดนั้น เสียงตบหน้าดังขึ้น แม่สามีถึงกับผงะ มือแตะที่แก้มที่เริ่มแดง ทุกคนในบ้านหยุดนิ่ง ไม่มีใครคาดคิดว่าลูกสะใภ้จะทำเช่นนี้ แม่สามีหันมองด้วยสายตาตกตะลึง แต่สิ่งที่ลูกสะใภ้พูดออกมาในวินาทีนั้น ทำให้ทุกคนอ้าปากค้างเสียงของลูกสะใภ้สั่น แต่เต็มไปด้วยความจริงที่กดทับมานาน เธอเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ ความลับที่แม่สามีไม่เคยให้ใครรู้ ลมที่พัดผ่านเหมือนหยุดลงชั่วขณะ ใบไม้ร่วงลงมาช้าๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แม่สามีตัวสั่น ดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากขยับแต่พูดอะไรไม่ออก คนรับใช้ที่ยืนมุมบ้านต่างมองหน้ากัน หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก คำสารภาพที่ดังขึ้น เหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ ทุกคนไม่อยากเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นความจริง แม่สามีถอยหลังไปหนึ่งก้าว มือกำชายผ้าของตัวเองแน่น เหงื่อซึมออกเต็มหน้าผาก ลูกสะใภ้ยืนตัวตรง สายตาแข็งกร้าว น้ำเสียงชัดเจนในทุกถ้อยคำเสียงของเธอก้องกังวานไปทั่วลานบ้าน ทุกคนเงียบงัน มีเพียงเสียงลมหายใจที่ดังชัดเจน แม่สามีเริ่มสั่นคลอน ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เธอถอยหลังจนเกือบชนเสาไม้เก่า เงาของต้นไม้ใหญ่ทอดลงบนพื้น ราวกับกำลังจับตามองทุกเหตุการณ์ ลูกสะใภ้ยกมือขึ้น ชี้ไปยังประตูห้องเก็บของหลังบ้าน สถานที่ที่ความลับทั้งหมดถูกซ่อนไว้ แม่สามีหันไปมองอย่างตกใจ ริมฝีปากเริ่มสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ทุกคนค่อยๆเดินตามลูกสะใภ้ เสียงเท้ากระทบพื้นไม้ดังสะท้อน บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่หนักอึ้ง มือของลูกสะใภ้จับลูกบิดประตู เสียงเหล็กเสียดสีกันดังเอียด ประตูเริ่มเปิดออกอย่างช้าๆกลิ่นอับชื้นพุ่งออกมาทันที ทำให้ทุกคนขนลุกซู่ ภายในห้องมืดสลัว มีเพียงแสงแดดที่ลอดผ่านรูไม้เล็กๆตกกระทบกับวัตถุบางอย่างที่ปกคลุมด้วยผ้าขาว ลูกสะใภ้เดินเข้าไปข้างใน สายตาไม่ละจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้านั้น แม่สามียืนแข็งทื่ออยู่ที่ประตู เหงื่อไหลอาบแก้ม ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว คนรับใช้สองสามคนค่อยๆย่องตามเข้ามา เสียงหัวใจของทุกคนดังรัวในความเงียบ ลูกสะใภ้ค่อยๆดึงผ้าขาวออก ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วห้อง สิ่งที่ปรากฏตรงหน้า ทำให้ทุกคนหายใจไม่ออก สายตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึงเสียงร้องอุทานดังขึ้นจากคนรับใช้ มือของพวกเขาปิดปากด้วยความตกใจ ใต้ผ้าขาวนั้น คือกล่องไม้เก่าแก่ที่ถูกล็อกแน่น บนฝากล่องมีรอยขีดเขียนชื่อของใครบางคน ลูกสะใภ้ก้มลง ลูบมือไปตามรอยสลักบนกล่อง น้ำเสียงของเธอเริ่มสั่นอีกครั้ง แม่สามีถอยหลังไปอีกก้าว ดวงตาเริ่มพร่ามัวด้วยน้ำตา มือกำเสื้อของตัวเองแน่นจนสั่น ทุกคนในห้องจ้องมองกล่องนั้น ความเงียบหนักอึ้งจนได้ยินเสียงลมหายใจชัดเจน ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้น สายตาคมกริบ เธอประกาศด้วยเสียงดังฟังชัด ว่าความจริงทั้งหมดซ่อนอยู่ในกล่องนี้มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่แววตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เธอหยิบกุญแจเล็กๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อ เสียงโลหะกระทบกันดังแผ่วเบา ทุกคนจับจ้องไปที่มือของเธอ แม่สามีร้องห้าม เสียงแหบพร่าและสั่นเครือ แต่ไม่มีใครขยับตามคำสั่งของเธอ ลูกสะใภ้เสียบกุญแจเข้าที่กล่อง เสียงหมุนกุญแจดังขึ้นในความเงียบ ความรู้สึกกดดันปกคลุมไปทั่วห้อง ฝากล่องเปิดออกอย่างช้าๆ ภายในเต็มไปด้วยซองจดหมายเก่า และภาพถ่ายที่ซีดจางตามกาลเวลา สายตาของทุกคนเบิกกว้าง เมื่อเห็นใบหน้าของบุคคลในภาพ เป็นใบหน้าที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะปรากฏอยู่ที่นั่นลมหายใจของทุกคนสะดุด ความเงียบกลายเป็นความหนักอึ้งที่บีบหัวใจ ลูกสะใภ้หยิบภาพถ่ายใบนั้นขึ้นมา ฝุ่นที่เกาะอยู่ปลิวไปตามอากาศ ภาพใบหน้าในรูปค่อยๆชัดขึ้น แม่สามีทรุดลงนั่งกับพื้น มือสั่นระริก น้ำตาไหลพรากลงมาอย่างไม่อาจห้าม เสียงกระซิบของคนรับใช้ดังขึ้น เต็มไปด้วยความตกใจและสับสน ลูกสะใภ้หันไปมองแม่สามี ดวงตาคมกริบ น้ำเสียงหนักแน่นเอ่ยถามถึงความจริงที่ซ่อนมานาน แม่สามีส่ายหัวช้าๆ ริมฝีปากขยับอย่างไร้เสียง แววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและละอายลูกสะใภ้ยื่นภาพถ่ายไปตรงหน้าแม่สามี สายตาเธอแน่วแน่ไม่ไหวเอน แม่สามีเงยหน้าขึ้นช้าๆหยาดน้ำตายังคงไหลอาบแก้ม มือเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปแตะภาพถ่ายใบนั้น เสียงหัวใจของทุกคนดังรัวในความเงียบ บรรยากาศกดดันจนแทบหายใจไม่ออก แม่สามีมองภาพนั้นอย่างยาวนาน ก่อนจะปิดตาลง ราวกับยอมรับชะตากรรมที่หนีไม่พ้น ลูกสะใภ้เอ่ยถามอีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงเข้มและชัดเจน ว่าความจริงทั้งหมดคืออะไร แม่สามีค่อยๆเปิดปาก เสียงแหบพร่าดังออกมาเบาๆ คำพูดแรกของเธอทำให้ทุกคนแทบช็อกทุกคนหันมองกันด้วยความตกใจ สายตาเต็มไปด้วยความงุนงงและไม่เชื่อ แม่สามีพยายามพูดต่อ เสียงของเธอสั่นและขาดห้วง เหมือนแต่ละคำที่เอ่ยออกมาหนักเกินรับไหว ลูกสะใภ้ยืนตัวตรง ฟังทุกถ้อยคำอย่างตั้งใจ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกที คนรับใช้บางคนเริ่มร้องไห้ มือปิดปากเพื่อกลั้นเสียงสะอื้น แม่สามีเอื้อมมือไปจับภาพถ่ายแน่น น้ำตาหยดลงบนกระดาษจนเปียกชื้น เธอเริ่มเล่าความจริงที่ซ่อนมานาน เรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ยินในวันนี้ เสียงของแม่สามีสั่นเครือ แต่ละคำเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอเล่าถึงอดีตอันมืดดำ ความผิดพลาดที่ติดตามหลอกหลอนมาหลายปี ทุกคนในห้องยืนนิ่ง ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะ ลูกสะใภ้กำภาพถ่ายไว้แน่น สายตาของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสารปนโกรธ แม่สามีหายใจถี่ เหมือนกำลังปลดปล่อยความลับที่กดทับมานาน เธอเผยชื่อของบุคคลในภาพ ชื่อที่ทำให้ทุกคนอ้าปากค้าง เพราะเป็นคนที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เสียงอุทานดังขึ้นจากคนรับใช้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง มือที่ถือภาพถ่ายสั่นจนเห็นได้ชัด แม่สามีหลับตาแน่น น้ำตาไหลไม่ขาดสาย ราวกับความลับนี้กำลังฉีกหัวใจเธอออกเป็นเสี่ยงๆทุกคนจ้องมองกันโดยไม่พูดอะไร ความจริงที่ถูกเปิดเผยเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางห้อง ลูกสะใภ้สูดหายใจลึก แล้วถามเสียงเข้ม ว่าทำไมเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ถึงถูกปกปิดมานานแม่สามีค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความเสียใจและหวาดกลัว เธอพยายามเอ่ยคำตอบ แต่เสียงขาดห้วงและสั่นเครือ คนรับใช้บางคนเริ่มถอยหลัง ราวกับไม่กล้าอยู่ใกล้ความจริงที่เพิ่งเปิดเผย ลูกสะใภ้ก้าวเข้าไปใกล้ แววตาของเธอแข็งกร้าว น้ำเสียงเด็ดขาดถามซ้ำอีกครั้ง แม่สามีมือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น ริมฝีปากขยับช้าๆก่อนจะเปล่งคำพูดที่ทุกคนรอฟัง คำตอบนั้นดังขึ้นในความเงียบ และทำให้หัวใจทุกคนเหมือนหยุดเต้นเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนคนที่ยอมแพ้ต่อชะตากรรมของตัวเอง ทุกคนในห้องยืนนิ่ง ความเงียบหนักอึ้งปกคลุมไปทั่ว ลูกสะใภ้จ้องมองแม่สามี น้ำตาคลอแต่ยังคงยืนอย่างมั่นคง คนรับใช้บางคนเริ่มพึมพำถามกันเบาๆแต่ไม่มีใครกล้าพูดเสียงดัง แม่สามีก้มหน้าลง มือจับภาพถ่ายแน่น ร่างกายสั่นสะท้านราวกับไม่อาจรับน้ำหนักของความจริงได้ ลูกสะใภ้ยกเสียงถามอีกครั้ง คราวนี้เต็มไปด้วยความโกรธและความคับแค้น ทุกคนจับจ้องรอคำตอบที่แท้จริงแม่สามีหายใจลึก เหมือนรวบรวมเรี่ยวแรงครั้งสุดท้าย เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ฝังลึกมานาน เสียงของเธอสั่น แต่คำพูดชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน คำสารภาพที่หลุดออกมา ทำให้คนรับใช้หลายคนร้องไห้ทันที ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง มือที่ถือภาพถ่ายแน่นจนข้อนิ้วซีด ทุกคนในห้องรับรู้ว่าความจริงนี้ กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง มีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆของคนรับใช้ ลูกสะใภ้ก้าวเข้าไปใกล้แม่สามี สายตาของเธอเต็มไปด้วยทั้งความโกรธและความสงสาร แม่สามีหลบสายตา มือสั่นจนภาพถ่ายแทบหลุดจากมือ ลูกสะใภ้พูดด้วยเสียงหนักแน่น ถามถึงเหตุผลที่แท้จริง ว่าทำไมความผิดแบบนี้ถึงถูกปกปิดไว้ แม่สามีตัวแข็ง เหมือนกำลังต่อสู้กับตัวเอง ก่อนที่ริมฝีปากจะค่อยๆขยับ คำตอบที่กำลังจะออกมา คือสิ่งที่ทุกคนไม่เคยคาดคิดมาก่อนแม่สามีหลับตาแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มไม่ขาดสาย เธอสูดหายใจยาว ก่อนจะเอ่ยคำพูดที่เต็มไปด้วยความสั่นเครือ ทุกคนเงียบสนิท จับจ้องรอฟังอย่างไม่กระพริบตา คำพูดแรกที่หลุดออกมา ทำให้หัวใจของทุกคนเหมือนถูกบีบแน่น คนรับใช้บางคนยกมือปิดปาก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง แต่แววตาเริ่มเปลี่ยนเป็นความตกใจปนสับสน แม่สามีพูดต่อด้วยเสียงแผ่วเบา คำสารภาพแต่ละคำเหมือนมีน้ำหนักมหาศาล ทับลงบนบ่าของทุกคนในห้องทุกคำที่แม่สามีพูดออกมา เหมือนกรีดลึกเข้าไปในหัวใจของทุกคน คนรับใช้บางคนทรุดนั่งกับพื้น เสียงร้องไห้ดังสะท้อนอยู่ในห้องมืดสลัว ลูกสะใภ้ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ มือเธอสั่นแต่สายตายังคงไม่ละไปจากแม่สามี เธอถามด้วยน้ำเสียงเข้ม ว่าความจริงนี้เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเธออย่างไร แม่สามีเงียบไปชั่วครู่ ราวกับลังเลจะพูดต่อ แล้วเธอก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจ ก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจคำพูดนั้นดังขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้ทุกคนในห้องตกตะลึง เสียงร้องอุทานดังจากหลายคน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง มือกำภาพถ่ายแน่นจนสั่น แม่สามีตัวสั่น น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เหมือนคนที่หมดเรี่ยวแรงจะปิดบังความจริงอีกต่อไป คนรับใช้บางคนเอามือปิดหน้า ไม่กล้ามองเหตุการณ์ตรงหน้า ลูกสะใภ้ก้าวเข้าไปอีกก้าว น้ำเสียงของเธอเริ่มสั่น แต่ยังคงถามถึงความจริงทั้งหมดที่ยังไม่ถูกเปิดเผยแม่สามีหลับตาลงช้าๆ เหมือนกำลังรวบรวมเรี่ยวแรงครั้งสุดท้าย เธอเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า แต่ละคำเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ทุกคนตั้งใจฟัง หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก ลูกสะใภ้จ้องมองไม่กระพริบตา ภาพถ่ายในมือสั่นเล็กน้อย แม่สามีพูดต่อ เล่าเหตุการณ์ในอดีตที่ไม่มีใครเคยรู้ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับและความผิดบาป ทุกคำที่เธอพูด ทำให้บรรยากาศในห้องหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิมน้ำตาของแม่สามีไหลไม่หยุด เสียงของเธอสั่นเหมือนจะขาดใจ เธอเล่าถึงความผิดที่ซ่อนเร้น และการตัดสินใจในอดีตที่เปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก คนรับใช้บางคนเอามือกุมอก ใบหน้าซีดเผือดด้วยความตกใจ แม่สามีมองภาพถ่ายในมือของลูกสะใภ้ สายตาเต็มไปด้วยความเสียใจปนละอาย เธอเอ่ยคำสารภาพสำคัญ คำพูดที่ทำให้ทุกคนในห้องถึงกับช็อกเสียงอุทานดังขึ้นทันที คนรับใช้บางคนถึงกับทรุดนั่งกับพื้น ลูกสะใภ้ตัวแข็ง ดวงตาเบิกกว้าง มือที่ถือภาพถ่ายเริ่มสั่นแรงขึ้น แม่สามีหลบสายตา เหมือนไม่กล้ามองใครในห้องอีก บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงัน ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของทุกคน ลูกสะใภ้ค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ น้ำเสียงของเธอสั่น แต่ยังคงถามถึงเหตุผลที่แท้จริงของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแม่สามีเงยหน้าช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิด เธอสูดหายใจลึก ก่อนจะเอ่ยคำพูดที่ทุกคนรอฟัง เสียงนั้นสั่นเครือ แต่ละคำเหมือนหนักอึ้งจนแทบพูดไม่ออก คนรับใช้บางคนเริ่มร้องไห้อีกครั้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง จ้องมองแม่สามีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แม่สามีค่อยๆเปิดปาก เล่าเหตุผลที่เธอต้องปิดบังความจริงนี้ เหตุผลที่ทำให้ทุกคนในห้องถึงกับช็อกยิ่งกว่าเดิม เสียงของแม่สามีแผ่วเบา แต่ทุกคำชัดเจนจนทุกคนได้ยิน เธอเล่าถึงความลับที่เกี่ยวพันกับทั้งสองครอบครัว ความจริงที่พลิกทุกสิ่งที่ทุกคนเคยเชื่อ ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา คนรับใช้บางคนถึงกับเอามือปิดหน้า ไม่กล้ามองภาพที่กำลังเกิดขึ้น แม่สามีหลับตาลง น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด เสียงของเธอสั่นสะท้านเมื่อเล่าถึงผลลัพธ์จากการกระทำในอดีต ทุกคำที่พูดออกมา ยิ่งทำให้ความเงียบในห้องหนักอึ้งจนแทบทนไม่ไหวแม่สามีหายใจถี่ เหมือนกำลังปลดปล่อยความลับครั้งสุดท้าย เธอมองลูกสะใภ้ด้วยสายตาววอน เหมือนขอให้เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ลูกสะใภ้ยังคงยืนนิ่ง มือกำภาพถ่ายแน่นจนสั่น เสียงสะอื้นของคนรับใช้ดังประสานกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าและความตึงเครียด แม่สามีพูดต่อ เล่าถึงผลลัพธ์อันโหดร้ายที่เกิดขึ้นเพราะการตัดสินใจของเธอ คำพูดเหล่านั้น ทำให้ทุกคนในห้องยิ่งตกตะลึง เหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้าน้ำตาของแม่สามีไหลอาบแก้มไม่ขาดสาย เสียงของเธอเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ลูกสะใภ้กัดริมฝีปากแน่น ดวงตาสั่นระริกด้วยทั้งโกรธและเศร้า คนรับใช้บางคนเริ่มก้มหน้าร้องไห้ ไม่กล้าสบตากับใครในห้อง แม่สามีค่อยๆยื่นมือออกไป เหมือนพยายามจะขอโทษลูกสะใภ้ แต่ลูกสะใภ้ยังคงยืนนิ่ง ไม่ขยับแม้แต่น้อย เธอเอ่ยถามเสียงหนักแน่น ว่าทำไมแม่สามีถึงเลือกเส้นทางเลวร้ายนี้ ทั้งที่รู้ว่ามันจะทำร้ายทุกคนแม่สามีตัวสั่น สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอหายใจลึก ก่อนจะเริ่มเล่าถึงแรงจูงใจที่ทำให้ตัดสินใจผิดพลาด เสียงของเธอสั่นสะท้าน เหมือนแต่ละคำพูดหนักเกินรับไหว ทุกคนในห้องเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าขัดหรือเอ่ยอะไรออกมา ลูกสะใภ้กำภาพถ่ายแน่น สายตาจ้องแม่สามีไม่ละไปแม้แต่วินาทีเดียว คำพูดที่กำลังจะถูกเปิดเผย คือสิ่งที่ทุกคนไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินแม่สามีค่อยๆเปิดปาก เสียงเธอแหบพร่าเต็มไปด้วยความเสียใจ คำพูดแรกที่หลุดออกมา ทำให้ลูกสะใภ้เบิกตากว้าง มือที่ถือภาพถ่ายสั่นแรงกว่าเดิม คนรับใช้หลายคนร้องอุทาน บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตกใจ แม่สามีเล่าต่อ เปิดเผยเหตุผลที่แท้จริงของการกระทำทั้งหมด เหตุผลที่ฝังลึกและดำมืดเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ทุกคำที่พูด เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของทุกคนในห้องน้ำตาของแม่สามีรินไหลไม่หยุด ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง แววตาเต็มไปด้วยทั้งความตกใจและความโกรธ คนรับใช้บางคนทรุดลงกับพื้น เสียงสะอื้นดังสะท้อนอยู่รอบห้อง แม่สามีหันมองภาพถ่ายที่ลูกสะใภ้ถืออยู่ มือเธอสั่นเมื่อพยายามจะเอื้อมไปจับ แต่ลูกสะใภ้ถอยหลังหนึ่งก้าว สายตาแข็งกร้าวและเต็มไปด้วยคำถาม เธอถามเสียงสั่น ว่าความจริงที่ได้ยินทั้งหมดนี้ ยังมีเรื่องใดที่ถูกปิดบังไว้อีกหรือไม่แม่สามีเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความเหนื่อยล้า เธอพยักหน้าเบาๆยอมรับว่าความจริงทั้งหมดได้ถูกเปิดเผยแล้ว บรรยากาศในห้องเงียบสนิท ทุกคนรับรู้ว่าชีวิตของพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกสะใภ้ค่อยๆคลายมือที่กำภาพถ่ายไว้ น้ำเสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น เธอบอกว่าความผิดในอดีตไม่อาจลบได้ แต่ความจริงจะไม่ถูกฝังกลบอีกต่อไป แม่สามีทรุดตัวลงคุกเข่า น้ำตาไหลพราก เอ่ยคำขอโทษต่อหน้าทุกคน ลูกสะใภ้ยืนนิ่ง ก่อนจะก้มลงวางภาพถ่ายในมือแม่สามี เธอหันหลังเดินออกจากห้อง ทิ้งให้ความจริงที่เพิ่งเปิดเผย กลายเป็นบาดแผลที่ทุกคนต้องเผชิญหน้าต่อไป ลมเย็นพัดผ่านประตูที่เปิดแง้มไว้ กลิ่นดอกมะลิยังลอยอบอวล แต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ความเงียบปกคลุมบ้านหลังนั้น พร้อมกับความจริงที่ไม่มีวันซ่อนเร้นได้อีกต่อไป